สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับ ช่องของการรีวิวนะครับข้าวเหนียวสายพันธุ์ไทยนะครับ อยู่กับผมนายชัดเจนนะครับ วันนี้วันที่ 6 กรกฎาคมนะครับ 2564 วันนี้ผมพาทุกท่านมา เยี่ยมชมแปลงข้าวนะครับข้าวเหนียวน่าน59 เบอร์ 17 นะครับ ตราเขี้ยวงูทองเนาะ นะครับ ซึ่งผมทำการ ปักดำไปเมื่อประมาณวันที่ 20-21 นะครับ มิถุนาที่ผ่านมา ตอนนี้อายุข้าวก็ ประมาณ 2 สัปดาห์แล้วนะครับ หลังปักดำนะครับ ก็ข้าว ที่เขาไว้แสงเขาไม่นับอายุกันเนาะผมก็จะนับวันปักดำแล้วกันนะครับกะเอาคร่าวๆเนาะ อันนี้คือประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ หลังดำนะครับ ให้ปุ๋ยไป 1 รอบนะครับ ให้ปุ๋ยไป 1 รอบ หว่านปุ๋ยบางๆนะครับ ประมาณ 13 โลต่อไร่นะครับ เหมือนที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านั้นนะครับ หว่านปุ๋ยไป 1 รอบ แล้วก็ฉีดยาคุมหญ้านะครับ หลังปักดำ1 ครั้ง แล้วก็ พ่นนะครับยา ฆ่าเพลี้ย อีก 1 รอบนะครับฆ่าเพลี้ยบวกฮอร์โมน 1 รอบนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ในเรื่องของปัญหาเนาะ ปัญหาที่ผมพบเจอในการปลูกข้าวเหนียวน่าน59นะครับ ในฤดูกาล นาปี 64 นี้นะครับ ว่าเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ เราไปเล่าสู่กันฟังครับ มาแลกเปลี่ยนกันฮะ อันดับแรกเลยเนาะ อันดับแรกเลยคือเรื่องน้ำนะครับ เราดำประมาณปลายมิถุนาเนาะ ก็น้ำฝนก็ มาช้านิดนึงนะครับ ก็ขาดแคลนบ้างนะครับ แต่ว่าเราก็มีน้ำดำอยู่นะครับ มีน้ำดำอยู่นะครับ มีน้ำให้ดำก็พอได้ดำเสร็จปุ๊บ ปัญหาของผมก็คือรถดำนะครับรถดำเป็นของมือสองญี่ปุ่นเนาะ เขาซ่อมดำเขามีปัญหานะครับ มันทำให้การลงของกามันไม่สม่ำเสมอ แล้วก็ ไม่ตั้งนะครับ ไม่ตั้งตรงสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็ดำได้ประมาณ 70% นะครับ เสียหายก็ประมาณ 30% ก็ต้องมาไล่ซ่อม นะครับ การไล่ซ่อมก็ใช้เวลานานพอสมควรครับทำให้การฉีดยาคุมหญ้าเราเลทไป ทำให้หญ้าเขาขึ้นมานะครับเนี่ยครับ นะครับลูกหญ้าขึ้นมาแล้วนะครับ เราถึงได้ฉีดยาคุมนะครับ ยาคุมก็ไม่ได้ออกประสิทธิภาพเต็มที่เนาะเราไม่ได้ผสมยาฆ่าเข้าไปด้วยนะครับ มียาฆ่านิดเดียวนะครับนี่ครับ อันนี้คือ กกเนาะนะครับ ต้นกก นะครับ ยาคุมมันก็ออกฤทธิ์ไม่ทันครับยาเขางอกแล้ว <laughs> นะครับ ถึงฉีดยาคุมนะครับทำให้หญ้ามันก็มี นะครับผมก็ต้องมาไล่เก็บอีกรอบหนึ่งเนาะ อันนี้คือประการแรกเนาะนะครับรถดำมีปัญหา ทำให้ต้องซ่อมเยอะนะครับ ซ่อมเยอะแล้วฉีดยาคุมไม่ทัน นะครับ ฉีดยาคุมไม่ทัน นะครับ อันที่สองคือน้ำนะครับน้ำ พอฉีดยาคุมสัก 2-3 วันแล้วก็ต้องเติมน้ำเนาะผมก็เติมน้ำไป แต่ก็น้ำมีแค่นิดเดียวนะครับ มีสระแค่2ลูกก็เติมได้ไม่ทั่วแปลง นะครับ จุดที่เติมได้ก็โอเคครับ จุดที่ไม่มีน้ำก็ หญ้าก็โผล่นะครับ ก็เป็นธรรมดาเนาะ นาเราไม่เรียบนะครับ ประเด็นคือนาเราไม่เรียบ นาเราไม่สม่ำเสมอเนาะ นะครับ ประเด็นต่อมานะครับ คือเรื่อง แมงซอนนะครับ แมงจีซอนนะครับ แมงซอนมา กัดกินต้นข้าวนะครับ กัดกินรากต้นข้าวนะครับ อย่างกอนี้นะฮะ ที่เห็นเป็นขุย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 นี่ครับ อันนี้คือแมงซอนใช้รอบๆแล้วนะฮะ เพราะว่าเราไม่มีน้ำขังเนาะ นะครับ แมงซอนมันก็นะครับนี่ฮะ วิ่งกันอย่างสนุกสนานนะครับ อันนี้คือปัญหาที่พบเจอเนาะ เราดำเสร็จแล้วนะครับ ไม่มีน้ำขังนะครับ ฝนลงมาช้า นะครับ แต่ว่าข้าวก็เราก็ต้องโตนะครับนี่ครับ แมงซอนกัดกินรากแล้วข้าวเราก็ตายไปเลย <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เสียหายพอสมควรนะครับสำหรับแมงจีซอนนะครับ เขาบอกเพื่อนก็บอกว่าให้ไต่ไต่ไต่เอาเสียงแมงจีซอนมาล่อ เปิดไฟล่อแมลง <laughs> ช่วงนี้ก็เปิดไม่ได้ครับ วันนี้ก็ฝนตกนะครับ <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่รอยมัน นี่อันนี้กำลังกินเลย นะครับเป็นขุยๆนี่ครับ แมงจีซอนนะครับ ซูมก็ชัดๆเลยนะครับนี่ครับ มันก็กัดกิน รากของข้าวเรานะครับอันนี้ครับ ข้าวก็แทนที่จะติดก็ กลายเป็นตายไปนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหานะครับ ก็มีปัญหาเยอะพอสมควรนะครับนี่ฮะ แมงซอนทั้งนั้นนะ <laughs> จะเจอในส่วนที่เป็นที่ดอนเนาะที่ดอนที่น้ำท่วมไม่ถึงนะครับ แปลงเราไม่เรียบก็ต้องทำใจนะครับ แต่ปีหน้าผมก็จะแก้ไขพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะโอเคนะฮะที่มีปัญหาคือแมงซอนนะครับ แมงซอน นะ กี่ข้อแล้วเนี่ย 3-4 ข้อ 3 ข้อ <laughs> แมงซอนเนี่ยจะเจอในบริเวณที่ดอนเนาะ อันต่อมาคือ เพลี้ยไฟนะครับเพลี้ยไฟของผมโดนในระยะกล้าเนาะ อาการของเพลี้ยไฟนะครับ ก็แลกเปลี่ยนเนาะ สำหรับท่านที่เก่งแล้วก็ข้ามผ่านได้นะฮะแต่ของผมเพิ่งเจอ น่าจะปีที่2แล้วนะฮะ ก็ไหวตัวทันครับ ก็พ่นยาฆ่าเพลี้ยไปก็ โอเค ถือว่าข้าวฟื้นตัวได้แล้วนะครับ อาการที่ผมเจอคือเนี่ยฮะ นี่ครับ ไม่โดนแดด แดดส่อง ปลายใบเนี่ยครับ มีรอยไหม้นะครับ ปลายใบมีรอยไหม้เหลือง นะครับแล้วลักษณะใบคือ ขอบเขาจะม้วนเข้าหาแกนกลางนะครับขอบใบเขาจะม้วนเข้าหาแกนกลาง นะครับ เพราะว่าเพลี้ยไฟเขาก็มาดูดเอาน้ำเลี้ยงเนาะ ดูดน้ำเลี้ยงจากกอจากต้นข้าวเรา นะครับเราก็ไปสังเกตดูว่าโคนใบเนี่ย มันมีจุดสีดำๆไหมมีตัวเพลี้ยไฟไหม ถ้าสังเกตเจอท่านก็รีบพ่นจัดการเลยนะฮะ ก็ใช้เคมีพ่นนะครับหรือถ้าใครชีวภาพก็ เมทาไลเซียมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจนะครับแต่ของผมใช้เคมีเนาะ นะครับพ่นเลยนะครับถ้าปล่อยไว้นานท่านข้าวท่านตายหมดแปลงได้นะครับผมเป็นมาแล้ว <laughs> นะครับอันนี้ก็หายไปหมดแล้วนะฮะ แต่ก่อนนี้จับกันดำปุ่มปั๊มเลยนะครับ <laughs> เจอโดนพ่นยาเพี้ยไปดอกเดียวแค่นั้นแหละครับ หายไปแล้วนะครับ สังเกตเอานะฮะ ข้าวระยะก้า ปลายใบเหลือง ขอบใบม้วนก็หาแกนกลาง แล้วเจอตัวดำๆเล็กๆนะครับ อยู่บริเวณโคนใบ อยู่ในกอในกาบใบถ้าเจอปั๊บนั่นแหละครับเพลี้ยไฟท่านต้องรีบจัดการนะครับไม่งั้นข้าวท่านหมดแปลงได้ง่ายๆเลยนะฮะ โอเค ดูรอยแมงจีซอนครับ เอาแบ็คไลท์มาใต้เอาคือสีได้หลายอยู่ดอกเนาะ <laughs> เอา อีกหน่อยฝนก็จะมาแล้วฮะประมาณกลางกรกฎานะครับกลางกรกฎาเป็นต้นไปเนาะ ฝนก็จะเริ่มจะถี่ขึ้นนะครับเมื่อคืนก็ตกปรอยๆเนาะ นะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับท้องฟ้าสีฟ้า นะครับฝั่งนู้นก็คือเทือกเขาภูพานนะครับ เทือกเขาภูพานสกลนครนี่ฝนน่าจะหนักอยู่นะครับ ก็ต้นไม้เยอะเนาะนะครับ แปลงนี้ก็โอเคนะฮะมีน้ำนะฮะ ก็ดูดีนะครับ ข้าวก็ยืดตัวได้แล้วนะครับก็ เริ่มขังน้ำได้เพิ่มระดับน้ำได้เยอะขึ้นนะครับ คือข้าวรดนารดดำเนาะมันต้อง ขังน้ำตามการเจริญเติบโตเนาะ เราปลูกใหม่ๆเราจะไปขังน้ำเยอะท่วมยอดก็ไม่ได้ครับน้ำร้อนนี่ก็ลวกกล้าตายหมดนะครับกล้าเราอ่อนเนาะเราต้องเข้าใจนะครับเราต้อง เรียนรู้เนาะนะครับการลดนาลดดำ ไม่เหมือนกับกล้าแก่นะครับกล้าแก่ที่แบบใช้คนดำเนี่ย ขังลงไปเลยฮะไม่มีปัญหาว่ากล้าเขาแก่เนาะ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยคือกล้าแก่นะครับผมเอามาจากแปลงแม่ยายเนาะ เป็นกล้าแก่ที่ใช้คนถอนมา อายุก็เดือนกว่านะครับก็มาซ่อมตรงที่มันต่ำเนาะ นะครับซ่อมตรงที่มันต่ำก็แตกใบใหม่แตกกาบแตกกอแล้วนะครับ ตั้งตัวได้ไวมากกล้าแก่เนาะ นะครับแต่ว่า ถ้าพูดถึงเรื่องแตกกอก็สู้กล้าอ่อนไม่ได้นะ ดูอีกแปลงหนึ่งฮะเนี่ยนี่ครับแปลงหนึ่งนะฮะ อันนี้คือ2สัปดาห์นะครับ ตั้งตัวได้นี่ก็แทงใบใหม่แทงกอใหม่แล้วนะฮะ แทงกาบใหม่แล้วนะครับ ท่านจะเริ่มเห็นความแตกต่างนะครับ หลังจากดำใหม่ๆนี่ไม่เห็นต้นข้าวนี่ <laughs> ใจหายบุ้ม ตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะ ต้นข้าวบางๆนะฮะ ผมก็ประคบประหงมมานะครับ เพราะว่า โดนเพี้ยไฟเล่นนะครับ สังเกตเห็นปุ๊บนะครับ เห็นตัวดำๆปั๊บใบ ปลายใบเหลืองเนี่ยฮะเนี่ยฮะร่องรอยยังมีอยู่เลยนะฮะเนี่ย ปลายใบเหลืองแล้วขอบใบม้วนเข้าหาแกนกลางนี่ก็ใช่เลยนะฮะ ต้องรีบพ่นยากำจัดนะครับ นะฮะ ตัวยาที่ใช้ก็คืออิมิดาคลอพรีดนะครับ ก็แล้วแต่ว่ายี่ห้อไหนเขาเรียกอะไรยังไงนะครับ แต่ตัวยาสำคัญคืออิมิดาคลอพริดนะครับ เป็นแถบเหลืองเนาะก็อันตรายอยู่ครับ อันตรายก็พ่นอย่างระมัดระวังนะฮะผมใช้โดรนพ่นเนาะ นะครับ ก็มีปลาตายนะครับ ปลาตายนะครับ ปูปลาปูงู ตายนะครับ <laughs> เป็นแบบดูดซึมเนาะนะครับ เข้าทางปากใบก็ ทั้งสัมผัสตายนะครับ กินตายสัมผัสตาย นะครับ ก็ เรียบร้อยไปนะครับสำหรับเพลี้ยไฟ ผมก็เพิ่มฮอร์โมนนะครับ เป็นธาตุรอง นะครับ ผสมธาตุรองพ่นพร้อมกับ ยาฆ่าเพลี้ยนะครับ ก็ทำให้ข้าวเขา นะฟื้นตัวได้เร็วนะครับนี่ฮะ จากแต่ก่อนทั้งหมดนี้คือปลายใบเหลืองหมดเลยนะครับ ตอนนี้เขียวแล้วนะครับ เริ่มสลัดใบใหม่แล้ว สลัดใบเก่าแทงใบใหม่แล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ มาอัปเดตความเคลื่อนไหวให้ทุกท่านได้เห็นนะฮะ นี่ฮะ จุดลุ่มต่ำก็จะมีน้ำขังนะครับ หญ้าก็เงียบปิดเลยนะฮะ นะครับเนี่ยฮะ โซนนี้คือน้ำขังนะครับ ลุ่มต่ำ นะครับ หญ้าก็ไม่มีครับ ไม่เหมือนกับโซนที่ผมลงไปดูเมื่อกี้นะครับ อันนั้นคือจุดดอนเนาะ จุดสูง นะครับ เป็นแถวเป็นแนวงามเลยนะฮะกำลังแตกกาบแตกกอเลย อันนี้2สัปดาห์นะครับ อายุ2สัปดาห์หลังปักดำนะครับ มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมเนาะ นะครับสำหรับข้าวเหนียวน่าน59นะครับ เบอร์17ของเขี้ยวงูทองนะครับ เสียเก่งนะครับ อุตรดิตถ์นะครับ เป็นข้าวเหนียวต้นเตี้ยนะครับกข6ต้นเตี้ยที่ ทน นะครับต้นทานแข็งแรงให้ผลผลิตดีรสชาติเยี่ยม นะครับ ผมให้เป็นเบอร์1ตอนนี้นะครับ สำหรับเบอร์17นะครับ รอกินเบอร์18อยู่ต่อเน็ตแปลงของพ่อตาแม่ยายนะครับ เปรียบเทียบกันว่าจะเป็นยังไง นะครับ มี2เบอร์เนาะ17 18โอเค วันนี้มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมครับ ข้าวหลังปักดำ2สัปดาห์ก็จะประมาณนี้ครับ